หมดแล้วไหม
มันมีหมดแล้วค่ะ
แต่แต่ยังมามาเลย
น้องโลอร่อยไหมคะ อืมอร่อยไหมลูก
แต่จะพี่ด้วย
อืม
แต่แต่พี่ด้วย
เอาถ่ายพี่เวทด้วยอ่ะพี่เวทครับอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
เออครับ แต่จะ
น้องโล
เอา อ้าว ไม่คืออีกอันนึงพังไปหรอกครับ
อะไรนะคะ
ไม่คืออีกอันนึง
มือถือทำไมนะคะ
มันพังไปหรอก
อ๋อมันมันพังแต่อันนี้อันใหม่ค่ะลูก เออสวยไหม อืมดูสิกินจะหมดแล้วเด็กคนนี้วันนี้ไอศครีมไทม์อุ้ยน้องโลหมดหมดแล้วลูก ตกไปแล้ว
แต่เดี๋ยวนี้ หมดได้แล้ว
เย้หมดแล้วโอเค
จะจะนี่ไม่ได้ ถอดต้องถอดข้างหลัง แต่ได้จับแบบ
ให้หม่ามีช่วยไหมคะ
ไม่ได้ ตรงดาบแบบนี้นะ
นี่นี่หม่ามีช่วยนะหม่ามีช่วยแป๊บนึงนะหม่ามีต้องถ่ายรูปไปด้วย
นี่เหรอ
โอ้ไม่ได้มันลันคอรอแป๊บนึงนะคะ
เอา
น้องโลฉลาดจังเลยลูก ได้ไหม ได้ไหม
ดีจะไปได้ ดูดิมาไป ดูจะมาเจอ
<laughs> เดี๋ยวมามีดูให้ลูก อ่าเรียบร้อยครับ
อืม
เย
อืม้
หมดแล้ว
จะไม่หมดแล้ว
อ่าเตรียมเอาถาดไปเก็บที่ห้องครัวค่ะ อ่าเด็กน้อยอ่ะกินเสร็จเอาถาดไปเก็บที่ห้องครัว พี่เวทตามมานะลูกไปน้องโลเอาถาดไปเก็บถือดีๆเดี๋ยวน้ำมันหกค่ะ
เดี๋ยวนะ
พอแล้วลูกอะไรหิวเหรออยากกินขนาดนั้น
กินน้ำจะกินน้ำจะกินน้ำนะ
หืม เอาพี่เอสเอาด้วยเหรอคะ อืมโอ้ อ่า <laughs> มาเด็กๆถึงเวลาค่ะไป เอาไปเก็บกัน
ตรงนี้
จ๋า
ทำไมมันถึงเต็มครับ
อะไรเต็มคะ
นมครับ
นมไหนลูก
นมน กัปตันอเมริกา โอเคนี่เลย
อ๋อไม่ใช่ทิ้งถังขยะลูก เดี๋ยวมามีที่เก็บให้ลูกถ้างั้น โอเค ไปเรียกพี่เอสมาค่ะ พี่เอสมาเก็บเลยลูก ไม่ทิ้งขยะ เรามาใช้ต่อค่ะ มา มาให้มามีค่ะ มา มาเร็วลูกมา มาเร็วค่ะ อ่ะ อ่ะเร็ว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 งั้นมามีงั้นหนูเก็บเองแล้วนะมามีไม่เก็บให้แล้วนะ เวทเก็บเองนะคะ เนี่ยเนี่ยตัวสูง ค่ะ <laughs> อร่อยไหมครับ คนเก่ง อร่อยไหมครับ ไม่ได้มาให้มามีช่วยมามามีช่วยไหม อืม
ไม่
โอ้ย
แต่บอก
ไอ้ ยะ ไอ้ยะ ไอ้ยะ โอเค ไปเสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปล้างมือก่อนดีกว่า
อืม เยี่ยมมากพี่น้องโล น้องโลมาล้างมือก่อนสิลูก เก่งมากกินไอศครีมเสร็จก็ล้างมือต่อนะ
ไปล้างมือหนูครับ ไปล้างมือดู ไปดูนั่นไหน
รอ รอค่ะ ทำด้วยกันลูก โอเค
มันไปเยอะ
ก็เปิดเองสิลูก อ่ะ พี่เอไปเช็ดมือค่ะ ถามพี่ไนท์เลยลูก ไม่ต้องถึงแขนก็ได้ลูก เอาแค่แขน เอาแค่มือก็ได้ค่ะ เก่งมาก เก่งมากค่ะ ยังไม่เอี่ยมเลยลูก เอาให้เอี่ยม เอา เอาฟองออกให้หมดก่อน เอาฟองจากมือออกให้หมดก่อน โอ้ยยุงเต็มเลย โอเค
มาดีๆ
ลงดีๆ ลงดีๆ ไปค่ะล้างมือเสร็จแล้ว
ที่ทำเปลี่ยนเป็นโกโกวา
บ๊ายบายนะ
โกโกวาสีแดง
บ๊ายบายเด็กๆ
โกโกวาสีแดง
บ๊ายบาย ยู เอส
บายบาย
บ๊ายบายครับ
จะไปไหนคะ
ปั๊มนมค่ะลูกบ๊ายบาย
เอาขึ้นไปด้วยค่ะ
ยู เอส ต้องกินนมก่อนลูก
เอาเป็น
บ๊ายบายแล้วขึ้นมาหามามีนะคะ
โอเคค่ะ
ครับผม